สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ วันนี้เราจะ เรียน ค่ากลางของข้อมูลนะคะ ในเรื่องถัดไปค่ะ เมื่อวานนี้เราเรียน ค่าเฉลี่ยเลขคณิตถูกไหมคะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องฐานมัธยฐานลูกกับฐานนิยมนะคะ หรือภาษาอังกฤษของมัธยฐานก็คือ median แล้วก็ฐานนิยมของเราก็คือ mode เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามัธยฐานกับฐานนิยมเนี่ยมันต่างกันอย่างไร แล้วมีวิธีการหาอย่างไรนะคะ ว่าบางอันเนี่ยมองด้วยตาก็ตอบได้แล้วด้วยไปดูกัน เขาบอกว่ามัธยฐานน่ะถ้าเราพูดกันตรงๆนะคะ ไม่ต้องดูความหมายที่มันแบบว่าโอ้ดูวุ่นวายซับซ้อน นั่นก็คือเวลาที่เราจะหามัธยฐาน ให้เด็กๆเรียงข้อมูลค่ะจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยก็ได้ แล้วตัวที่มันอยู่ตรงกลางอ่ะลูกเราเรียกว่ามัธยฐาน อย่างเช่นสมมุติ เรามีการเรียงข้อมูลแล้ว คุณครูมี4 4 8 10 11 เด็กๆสังเกตไหมว่าตัวเลขของเรา ชุดเนี้ย4 4 8 10 11 เลขไหนที่อยู่ตรงกลาง นั่นก็คืออะไรคะ8 8เนี่ยแหละค่ะมันคือมัธยฐาน เพราะฉะนั้นในการทำมัธยฐานเนี่ย สิ่งแรกเลยที่เด็กต้องทำคือเรียงข้อมูลค่ะ เราต้องเรียงข้อมูลเลือกเอาจะเอาน้อยไปมาก หรือมากไปน้อยก็ได้ เราจะเรียงแบบไหนก็ได้ค่ะแล้วเราก็ หา ข้อมูล ตัวที่อยู่ตรงกลาง เดี๋ยวเราไปดูกันซึ่งใน ระดับชั้นเราอะลูกม.2 มันอาจจะยังไม่มีอะไรซับซ้อนหรือเซตของข้อมูลไม่ได้เยอะมากแค่ให้เด็กๆรู้จักว่ามัธยฐานเป็นอย่างไรนะคะแล้วเดี๋ยวตอนเด็กๆอยู่ม.ปลายเนี่ยมันก็จะได้เรียนอีกครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะการหาที่มันซับซ้อนมากขึ้นนะคะตอนนี้แค่รู้จักก่อนว่ามัธยฐานของเราเนี่ยมันคืออะไรและมีวิธีการหาง่ายๆอย่างไรนะคะแล้วเดี๋ยวม.ปลายเราไปเรียนที่มัน ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นมีการใช้สูตรนะคะต่อไปเราไปดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างของเราค่ะข้อมูลชุดนี้มี8 5 4 7 8 5 9เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เด็กๆต้องทำคืออะไรคะเรียงข้อมูลค่ะ เราจะต้องมาเรียงข้อมูลเรียงจากน้อยไปมากแล้วกันนะคะ มันก็จะดูง่ายขึ้น อันนี้น้อยสุดก็คืออะไรลูก 4หนูก็เขียน 4 ต่อไปมี 5 กี่ตัว 1 2 5 2 ตัว อะไรอีกคะ 7 7 1 ตัว 8 2 ตัว แล้วก็ตามด้วย 9 เพราะฉะนั้นข้อมูลของเราอะลูกมีทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 มี 7 ตัว ถ้ามันน้อยๆอะค่ะ วิธีการ checklist หรือวิธีการที่เราจะหาลูก เขาทำที่มันไม่ได้ เขาเรียกว่านะ เช็คแบบนี้ก็ได้ เหมือนตัดหัวท้ายอะลูกเนี่ย ตัดออก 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 เพราะฉะนั้นตัวที่มันเหลือที่มันอยู่ตรงกลางก็คือเลขอะไร เลข 7 ค่ะ เราก็สามารถเอามาเขียนตอบได้แล้วว่า มัธยฐาน คือ 7 นั่นเอง เห็นไหมคะก็เสร็จแล้วสำหรับข้อนี้ต่อไป แต่สิ่งที่สำคัญที่เด็กๆห้ามลืมคือการเรียงข้อมูลค่ะ เด็กๆส่วนใหญ่จะชอบลืมเรียงข้อมูลแล้วทำเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องห้ามลืมนะคะเรามาช่วยกันเรียงข้อมูลใหม่ก่อน วิธีการไม่ยากแต่สิ่งที่เด็กๆพลาดก็คือการเรียงข้อมูลลืมกันตลอดเลยมาดูกันค่ะว่าเลขที่น้อยสุดในนี้ของเราคืออะไร 10หนูก็เขียนเลยค่ะ 10 มี 10 ตัวเดียวเนาะต่อไปอะไรลูก 11 แล้วอะไรอีกคะ 12 มีกี่ตัวเอ่ย 1 2 3 4 12 4 ตัว 1 2 3 4 ต่อไปอะไรลูก 15 แล้วก็ 16 แล้วก็ 20 2 ตัว เสร็จแล้วหนูก็ตัดหัวท้าย ตัดออกคราวนี้พอตัดออกเราก็จะเห็นว่ามันมี2ตัวนี้ที่อยู่ตรงกลางเพื่อน แต่มันบังเอิญลูกว่ามันเป็นตัวเลขเดียวกัน ถ้ามันเป็นตัวเลขชุดเดียวกันเนี่ย ก็คือจริงๆมันก็มีหลักการหาอันเนี้ยมันคือข้อมูล ที่อยู่ตรงกลางถูกไหมลูก แต่ถ้ามันเป็นเลขอื่นน่ะเราก็จะจับบวกกันหาร2คราวนี้เขียนไว้ให้ดูก่อนก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวพลาดมัธยฐาน ของเรา ก็คือ จับ2ตัวนี้บวกกันหาร2ลูก แต่ว่ามันเป็นเลขเดียวกันน่ะ ก็คือ12บวก12ได้24หาร2มันก็เหลือ12เหมือนเดิม ให้เด็กๆสั่งไม่เขาเรียกอะไรจำได้เลยนะลูกว่าถ้าตัวที่อยู่ตรงกลางมันคือเลขเดียวกันน่ะ ตอบเลขนั้นเลย แต่ถ้ามันเป็นเลขอื่นเราจับบวกกันหาร2มันจะได้ตัวเลขที่มันอยู่ระหว่าง นะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกัน มาดูตัวอย่างข้อนี้ เรียงข้อมูลก่อน ข้อมูลชุดนี้ของเราต่ำสุดคือ48ต่อไป5658 72 3ตัว แล้วก็90ถ้าชุดข้อมูลเป็นเลขคู่อะค่ะ ตัวที่อยู่ตรงกลางอะลูก มันจะมี2ตัวแบบที่ตัวอย่างเมื่อสักครู่ แต่ว่าข้อมูลชุดไหนเป็นเลขคี่ มันจะมีตัวที่อยู่ตรงกลางเพียงตัวเดียวลูก อย่างเงี้ย เราก็ตอบได้เลยว่ามัธยฐาน คือ 72 เห็นไหมคะ ต่อไป อันเนี้ยไปดูฐานนิยม ฐานนิยมหรือโหมดของเราลูกก็คือ ดูว่าตัวเลขไหนที่มันมีความถี่สูงสุดหรือมันซ้ำกันเยอะที่สุดเลขนั้นเลยคือฐานนิยมของเรา แต่มันจะมีข้อแม้นะลูกว่าถ้าข้อมูลของเราเนี่ยมีความถี่สูงสุดเพียงตัวเดียวค่ะ ฐานนิยมก็คือข้อมูลตัวนั้นแหละ แต่ถ้าอันที่สองลูกถ้าข้อมูลของเรา มีข้อมูลที่มีความถี่เท่ากันหมดเลย ข้อมูลชุดนั้นจะตอบว่าไม่มีฐานนิยม โอเคไหม แล้วก็ถ้าข้อมูลชุดหนึ่งมีความถี่สูงสุดเท่ากันเนี่ยมากกว่า1ข้อมูล เราจะยังไม่พิจารณาในการหาฐานนิยม ในระดับชั้นเรา แต่ในบางตำราหนังสือบางเล่มเขาก็ถ้ามีข้อมูลที่มันสูงสุดซ้ำกันเนี่ย สองจำนวนก็ตอบเลยว่าฐานนิยมคือเลข2ตัวนั้นนะคะ แต่เราก็จะยึดตามหนังสือที่เราเรียนก็คือ ถ้ามันมีมากกว่า1จำนวนเราก็จะไม่พิจารณาในการหาฐานนิยมโอเคนะคะเด็กๆ ไปดูกัน อันเนี้ยง่ายไม่ต้องทำอะไรลูกมองด้วยตาแล้วก็ตอบโอเคไหมคะ เราจะมองด้วยตาแล้วเราก็ตอบเลย มาดูตัวอย่างกัน ฐานนิยมของเราลูก ข้อมูลชุดนี้อันแรกนะลูก5 7 4 8 7 11 7 4 18เลขอะไรที่มันซ้ำกันเยอะที่สุดในนี้ ถ้ามองด้วยตาแล้วเราลองนับ7เรามีกี่ตัว1 2 3 7มี3ตัว4มีแค่กี่ตัว2 8ก็2ใช่ไหมคะซ้ำกันสูงสุดในที่นี้คือเลข7เราก็ตอบเลยว่าฐานนิยม คือ7ก็คือเลขที่มันซ้ำกันเยอะๆคำว่านิยมอ่ะเห็นปะอะไรที่มันคนชื่นชอบเยอะๆอ่ะเราก็ตอบเลขนั้นอ่ะเรามาดูข้อนี้ 41.4 38.5 40.1 37.3 38.7 35.2 43.9 39.3 ข้อมูลชุดนี้ของเรามีเลขไหนที่มันซ้ำกันเยอะที่สุดไหมคะ ไม่มีถูกไหมแล้วก็ ทุกตัวเนี่ยมีความถี่ อะไรนะมีแบบ ข้อมูลนะคะ ความถี่ของมันเท่ากันหมดเลยเราก็จะตอบว่าไม่มีฐานนิยม ต่อไป ข้อมูลชุดนี้15 18 11 11 21 15 18 17 11 15 11ที่เราพูดบ่อยๆในตอนนี้คือ11 1 2 3 4 11เรามี4ตัวโน้ตไว้ก่อนอะไรที่มันมีจะซ้ำกันเยอะอีกลูกมีไหม15มีกี่ตัว1 2 3 15มีแค่3เพราะฉะนั้นฐานนิยมของเรา ก็คือ11นั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ใน2เรื่อง ยากไหมลูกฐานนิยมเนี่ยดูง่ายสุดเลย มัธยฐานก็แค่เรียงข้อมูลนะคะ แล้วก็ดูว่าเลขไหนที่มันอยู่ตรงกลางแค่นั้นเอง โอเคไหมคะ หากมีข้อสงสัยก็ถามคุณครูได้นะคะสำหรับวันนี้เมื่อเรียนเสร็จแล้วอย่าลืมเข้าไปทำแบบฝึกหัดออนไลน์เหมือนเดิม สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ